ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ และผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอา พระสมเด็จนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ เราก็มาดูกันครับว่า พระงดงามมากแค่ไหนนะครับ ก็คือองค์นี้ครับ ซึ่งจะเป็นพิมพ์ที่ไม่ลึกนะครับ จะตื้นๆนะครับ แต่ว่าก็สวยงดงามนะครับ ซึ่งก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับ จากคุณปู่และคุณพ่อนะครับ สู่ลูกหลานนะครับ ผมก็ ไม่มีข้อมูลว่าคุณปู่ และคุณพ่อได้มา เมื่อไหร่และตอนไหนนะครับ ก็มีแต่ รู้ว่าท่านก็ โชกโชนไปหลายจังหวัดนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เป็นนายฮ้อยนะครับ ก็ค้าวัวค้าควายนะครับ ก็ไปหลายจังหวัดอยู่นะครับ ท่านก็ไปแล้วก็ไปเจอก็อาจจะ สะสมมาให้ลูกหลานนะครับ นี่นะครับ ตามที่ผมส่องดูก็สวยงดงามอยู่นะครับ ทั้ง ยุบเหี่ยวย่นนะครับ ของเนื้อพระนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่าของพระ100 กว่าปีนะครับ ครับแล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มือไม่นิ่งก็อาจจะทำให้ตาลายลายตานะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับคือ หน้าท่านนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับขององค์พระนะครับ มือไม่นิ่งนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หรือพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบนะครับแต่มือไม่นิ่งเลยนะครับผม นี่ครับ ของเนื้อพระนะครับ ยุบเหี่ยวย่นนะครับ สวยงดงามจริงๆนะครับ นี่หน้าตาท่านนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์ที่ไม่ลึกนะครับ ตื้นๆแต่ว่าสวยงดงามนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ มือจับถ่ายนะครับก็คงไม่ว่ากันนะครับ นี่นะครับเนื้อมวลสารนะครับ ก็มีทั้งเม็ดดำเม็ดแดงนะครับแล้วก็ เนื้อผ้าจะยุบ เหี่ยวย่นนะครับ ตามที่ผมส่องดูนะครับ ก็น่าจะบ่งบอกถึงความเก่านะครับ พระ100 กว่าปีนะครับ นี่ครับ ทั้งเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ เหี่ยวย่นนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คือกรอบถ่ายแบบมือจับถ่ายเลยนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ คนถ่ายก็มือไม่นิ่งนะครับ ก็ตาลายลายตาเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็อยากให้ดู เนื้อผ้านะครับ เนื้อมวลสารนะครับ ที่สวยงดงามนะครับ ซึ่งก็เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับ หรือถ้าผมพูดผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับยุบเหี่ยวยศนะครับ ดูเนื้อยุบนะครับ ใต้ฐานนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับ ครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับ นี่ก็กะว่าจะไป เลื่อมใส่กรอบทองอยู่นะครับ กล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับทั้งเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ โอ้ ครับมือไม่นิ่งนะครับ ตามที่ผมส่องดูเนี่ยสวยงดงามจริงๆนะครับ นี่นะครับทั้งเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ครับแล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับของเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับยุบเหี่ยวย่นนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับ นี่นะครับสวยงดงามจริงๆนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับ หรือพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบนะครับ แต่มือไม่นิ่งครับสั่นไปหมดเลยนะครับ นี่ครับยุบเหี่ยวย่นนะครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ ของพระ100 กว่าปีนะครับ จะไม่เลี่ยมนะครับด้านหลังนะครับ ยุบย่นนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ ผมก็ว่างดงามจริงๆนะครับ แต่จะให้ผมไปออกใบสอกใบเซอร์ รับประกันว่าเป็นพระแท้ไม่ไปนะครับ ผมก็จะเอาพระตาม ที่คุณปู่และคุณพ่อสะสมไว้เนี่ยครับมาให้ฝากให้ชมกันนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจท่านนะครับว่า แท้เก๊ยังไงก็แล้วแต่นะครับ คือผมมีอย่างนี้ผมก็ให้ดูอย่างนี้นะครับ จะให้ไปออกว่าใบสอกใบเซอร์นี่ไม่ไปนะครับ แต่ถ้าจะพิสูจน์อะไรก็ได้นะครับ หรือ จ่ายให้อย่างนี้ก็ไปครับ เราพิสูจน์กันก็ได้นะครับว่าเป็น แท้หรือไม่แท้นะครับ เต็มใจพร้อมพิสูจน์นะครับ โอ้มือไม่นิ่งเลยครับ เหนือองค์พระท่านจะยุบนะครับยุบเหี่ยวย่นนะครับ ตามที่ผมส่องดูนะครับ ซึ่งก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับของพระนะครับ เป็นพระ วัดบางขุนพรหมนะครับ จากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมพร้อมจะแบ่งปันนะครับ ผมก็มีอยู่ เนื้อแบบนี้อยู่ พอมีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น วัดเกศชัยโยครับก็มีเนื้อแบบนี้อยู่ครับแต่ผมยังไม่ได้ลง ทำเป็นคลิปนะครับ ตามที่ผมดูที่ท่านเก็บไว้นี่ยัง เป็นเนื้อแบบนี้อยู่นะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำเป็นคลิปให้ดูกันนะครับ ก็เลยอุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ว่างๆครับถึงจะเอา มาให้ดูให้หมดเลยครับที่ท่านสะสมไว้นะครับ โอ้ทำให้ตาลายลายตานะครับ กล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ว่าสวยงดงามอยู่นะครับ ก็กลัวพระหล่นด้วยก็เท่ากันนะครับ หรือใครจะชี้แนะอะไรก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับ ชี้แนะก็ได้ครับผม ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาทักทายได้นะครับ 083 นะครับ 7255917 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ 093 ครับ 320 1561 ครับผม ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าได้รับเสียงก็จะหลับนะครับ รับสายนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีสุขครับผม ห่างไกลน้ำท่วมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ